สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งเสว่หลง 2 เยือนประเทศไทย วันนี้เวลา 9:36 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังสโมสรกรมอู่ทหารเรือฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีในพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งเสว่หลง 2 เยือนประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 และเฉลิมฉลองในวาระครบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน ปี 2568 การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของเรือตัดน้ำแข็งเสว่หลง 2 ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจสำรวจทวีปแอนตาร์กติกาและเดินทางกลับสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเสริมสร้างความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่เยาวชนและการพัฒนาความร่วมมือในระยะยาว โดยความร่วมมือจากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยกระทรวงการต่างประเทศกองทัพเรือ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจีนและสำนักงานบริหารกิจการขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จีนสะท้อนถึงความร่วมมืออันดีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีรวมถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ ในการนี้มีพระราชดำรัสเปิดงานพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งเสว่หลง 2 ความสำคัญตอนหนึ่งว่าประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งมายาวนานทั้งในด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจการแลกเปลี่ยนทางวิชาการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยเฉพาะในสาขาสิ่งแวดล้อมและการวิจัยทางทะเลยิ่งเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาคการมาเยือนของเรือเสว่หลง 2 จึงไม่เพียงเป็นหมุดหมายสำคัญทางวิชาการแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพความร่วมมือและความตั้งใจร่วมกันที่จะขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์เพื่ออนาคตของโลก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรภายในเรือตัดน้ำแข็งเสว่หลง 2 ซึ่งจอดเทียบท่าณท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำที่ 4 ของจีนและถือเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำแรกของจีนที่สร้างขึ้นเองทั้งหมด เป็นเรือตัดน้ำแข็งขนาดกลางที่มีความทันสมัยและมีสมรรถนะสูงที่สุดลำหนึ่งของโลกมีความยาว 122.5 เมตรกว้าง 22.3 เมตรกินน้ำลึก 12 เมตรสามารถรองรับลูกเรือได้ 40 คนและนักวิจัยอีก 50 คนรวม 90 คน มีภารกิจหลักคือสนับสนุนการสำรวจวิจัยขั้วโลกในหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกธารน้ำแข็งวิทยา วิทยาศาสตร์ทางทะเล วิทยาศาสตร์บรรยากาศธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์นิเวศวิทยาและชีววิทยารวมถึงการศึกษาสิ่งแวดล้อมทั้งในแผนระยะสั้นและระยะยาวนอกจากนี้เรือยังมีบทบาทสำคัญในการรับส่งนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงการขนส่งเสบียงอาหารเชื้อเพลิงและอุปกรณ์ก่อสร้างสำหรับสถานีวิจัยของจีนทั้งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเรือสำรวจอัจฉริยะที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลกด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดหลายชนิดครอบคลุมการสำรวจที่หลากหลายอีกทั้งยังมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยสำหรับการประมวลผลข้อมูลทางด้านปฏิบัติการและการวิจัย ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงห้องพักโรงพยาบาลคลินิกรักษาพยาบาลห้องสมุดและห้องปฏิบัติการการที่เรือตัดน้ำแข็งเสว่หลง 2เยือนประเทศไทยครั้งนี้สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้นักวิจัยไทยเข้าร่วมการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศให้ทัดเทียมกับนานาชาติและจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสำนักบริหารกิจการทางทะเลณกรุงปักกิ่งและสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนณนครเซี่ยงไฮ้ในปี 2556 ทำให้เกิดความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลกระหว่างมหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยของไทยกับสำนักงานบริหารกิจการขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จีนและสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนเพื่อสร้างความร่วมมือในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขั้วโลกในด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อการเตรียมการรองรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของไทยได้ไปร่วมสำรวจศึกษาวิจัยในพื้นที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้กับคณะสำรวจของสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีนตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบันจำนวน 17 คน นอกจากนี้ยังทำให้ประเทศไทยได้เข้าร่วมในเวทีความร่วมมือระดับภูมิภาค คือการประชุมเรื่องวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชีย เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล ส่งเสริมการวิจัย และพัฒนาศักยภาพของนักวิทยาศาสตร์ในเอเชีย ให้มีบทบาทในเวทีขั้วโลกอย่างเข้มแข็ง เปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยได้เข้าถึงการฝึกอบรม การใช้ทรัพยากรร่วมกัน และการวางแผนวิจัยในลักษณะพหุภาคี ซึ่งจะเป็นฐานรากฐานสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศไทยอย่างยั่งยืน ในระหว่างนี้จึงได้จัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมวิชาการ และกิจกรรมสำหรับเยาวชน อาทิ นิทรรศการเสี่ยวหลง 2 and See the Unseen in Polar Region ระหว่างวันที่ 14-25 พฤษภาคม 2568 ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร เปิดโลกวิทยาศาสตร์ขั้วโลกให้กว้างขึ้น ได้เห็นความสำคัญของการวิจัยขั้วโลก ผ่านนักวิจัยไทย และเทคโนโลยีสำรวจที่ล้ำสมัยของจีน มุ่งหวังให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของขั้วโลก ต่อระบบนิเวศ และชีวิตประจำวันของเรา รวมถึงกระตุ้นความสนใจในวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยไทย รวมถึงเยาวชน จะได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ และประสบการณ์กับทีมวิจัยระดับแนวหน้าของจีน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการสำรวจขั้วโลก ทั้งนี้เรือตัดน้ำแข็งเสว่หลง 2 มีกำหนดจอดเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2568